ค่ะ
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีจ้า พวกเราสิไปพากันไปซ้ายปิ่นไปสบายดีปะลุงเด็กๆ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ลูกยายอันนี้จะบดกเถอะพี่น้อง เต็มทะเลพวกเราสิพากันไปซ้าย ฮะ
ไปซื้อพวก
ไปซื้อเครื่องอุปกรณ์การเรียน
ไปซื้อกบ
สิพาอ้ายใหญ่เพิ่นไปซื้ออันซื้อเกิบกับซื้อกระเป๋า เราจะไปซื้อปึ้มซื้อ เอ้า
ซื้อเกิบไม่เฮาน้ำ
ซื้อเกิบให้น้องใบเตย
ซื้อเกิบไม่เฮาน้ำเกิบเฮากับบ่
บ่อีหลานมีหลายแล้ว
บ่ อยากดื้อ
เออแม่ไปบุญแม่ซื้อมาให้
อยากดื้อ
โอ้เกิบเพิ่นน่ะมีอยู่ประมาณหาคู่ เออเออไปเบิ่งก่อนมันมีอย่างนั้น
ดื้อดูใจ บางหนูมันว่าอาเพื่อบางหนูมันว่ามันอยากซื้อ
เออเออ
ท่านเนี่ยแซง
เออเออเออฮะ
บางหนูมันว่ามันอยากซื้อ
ซื้อนั่นได้เกิบเพิ่นทั้งสองคู่
เกิบไผฮะ
เกิบเจ้านั่นแหละ ก่อน
เอาไปคือ
ที่บ้าบ่เอื้อยนะมันบ่มีเกิบโตน่ะมีช่องคู่
น้องหนิงมีอะไรขู่
ไอ้วันเองก็ซื้อไว้ใส่ไปโรงเรียนเอาเกิบโซก
อันนี้คือขี้
ไปพี่น้องเขาสิไปซื้ออยู่ห้านปลาแซงอยู่บันดอนวายพี่น้องผู้ใดทางไปบ้านสวนผู้ใดเขาสิไปซื้ออยู่พุ่นเพราะว่ามันมีกระเป๋าในห้านไอ้ดำบ่ได้มีที่กระเป๋า
บ่มี
ไปเบิ่งอยู่พุ่นเนาะ
ไอ้แมวดุกดุก
เออเออเออไปไปไป ไปพอดีเต็มเสน่ห์หนึ่งพี่น้องขึ้นดีๆเนาะ
ขึ้นหน้า
อ่ะพี่เตย
ดีจ้ะ
คนก็ห้ามหัวห้ามบ่ ไปจองกับดูผักไว้ เออได้เอาเขา ไปซื้อเครื่องเฮ็ด เฮ็ดน้อย ไปหอดห้านห้านแล้วปิดได้จะเดี๋ยวได้เดี๋ยวก่อนเนาะ น้ำกว่าบาท แล้ว เออจะไปเก็บได้คนอยากโดน มาจ้า ลงมา อืมแข่งขับ จะเป็นลูกหลายไปเต็มรถ เออ มึงคนละคนเกิดมีมึงหาคู่อย่างนี้ยังไงเกิดโอ้ย เลือกเบิ้งเลือกเบิ้ง เอ้ยเตยนะเลือกเบิ้งให้ดิ อยากเอาเนี่ยนะมีกูน้อยบ่บัดนี้มีแต่กูใหญ่ลูก อยู่ทางในก็มีบ่เกือบเกือบจ้ามาทำนี่นะมาคุณ เกือบชกเอาเกือบชก บ่มักบ่ มันบ่พอดีลูก บ่มัก เลือกเบิ้ง นี่งามเนาะคือสำหรับหนูเนาะ สำหรับหนูอืมงามอยู่เลยไปตรง มาสีดำบ่ใส่เบอร์หยัง เออเอาหน่อยแม่เอานมบ่อย่าเอาลายเด้อโห ปิ่นมาดูหาทรงผมเนี่ยหอมมาหอมมา เอาหน่อยแม่มันบ่มีสบในหันนะซอนะบ่ยังหรือซอนะ อันนี้เป็นบิ๊กบ่ มันเห็นว่าขนมกับหอมมาหอมเอาเนี่ยนี่แหละเขาหันมีอายุไปซะ เออ เอาลายเดียวบ่ เอาบ่ เผื่อมันยานเลยจ้ะ ตัวนั้นมันน้อยโพดบ่ โอ้ยไปโกง เพิ่นมักแนวนี้ เออ บ่ได้ก็ไปเบิ่งงานแม่ใหญ่ยุ เพิ่นบ่มัก มีตัวมักบ่ มีเบิ่งหันแม่ใหญ่ยุแม่ใหญ่ยุหันแม่ใหญ่ยุแนมเดียวเบิ่งอยู่บ่ บ่ได้ไม้ตาไว้บ่
เดี๋ยวเรามีถึงใจ
เออ
เอา
อ่ะเอาแม่
เอาห่อปืนใหญ่ก่อนแม่ถ้าหน้าเอาหน้า
ใส่
ใบหนู
ห่อปึ้มน้อย
น้อยปืนใหญ่ด้วยจ้ะบัดนี้
สิบสาม
แม่ถ้าหน้า
ซุมนี่นะพูละหก
ปืนใหญ่
ให้เอียนี่อันหนึ่งอีนี่หน่อย
เอาหน้าเอาเดมา
เออได้ไม่ง่ายแล้วจะห่อไว้น้ำเงินแล้ว
เป็นหยัง
เออให้เราเอาให้
อันใด
แนวเจียห่อปื้มแบบธรรมดา
ธรรมดาสีหยังมาพี่
ไปเลือกเอา ยัง เกิบมะนาวอันนี้นะ เกิบบ่ได้อึดเอาเกิบ
อันนี้
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเพิ่นเอา ของนางเอกคุณนิบกี่แห่พ่อมึงดูค่ะ ตั้งกระโดดเดี๋ยวให้อ้ายซะตัวนั้นน่ะของอ้ายนะ ตั้งกระโดดกระเดียได้ลูกเอ้ย เอาไว้ซะอันนี้นะเนาะ เนาะ เอาบัตรแนวกระดกกระเดีย เอานะฮะ มันห่อได้จักหัวปื้มใหญ่ ปื้มกับผู้ละเท่าใดผู้ละหก บ่เตย เออ ของบ่าวอันนี้อีกพอดีเป็นหก เป็นเรื่องเอาไปหามาสีใด ไปห่อปื้มแบบเฮียนนะ อันนี้เกิบอ้ายใหญ่เพิ่นกับกระเป๋า ญี่ปุ่น <laughs> แล้วใส่ถุงค่ะ วุ่นวายวุ่นวายน้ำคนหน่อยๆนี่เนาะกินขนมเลยบุปากแล้วแบบนี้ เพิ่นยังเป็นเรื่องเจียห่อปื้ม ปื้มพ่อตัวนี้บ่ปื้ม เห็นบ่ทางออกมาบ่ ซาวหัว เอาไปห่อนี่กุ้งเจ้าได้ส่วนในห่อ บ่ห่อนะ
ห่อ
เอาแบบไรห่อ แบบไทย
อืม
เรามี หมูซื้อเกิดเพิ่นก็จะได้เกิบเกิบเพิ่นนั้นสี่หาคู่ เอ็นเอื้อยซื้อเพิ่นก็อยากซื้อ ขนมกาจนนี้ขี้แห่ไว้
เอา
มันโพด พอเลยไปต่อมาหอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยแล่นว่าสันพ้นกระน้ำก้น พูเด็กๆปาด เบิดสองแสน หาหกสิบเบิดแสนสองแสนหกสิบกับสามร้อยแปดสิบ นักเรียนทั้งหลาย <laughs> ใบตองก็เอาเกิบกับกระเป๋าเอาปื้มเอาซะเออของอีลาก็อยู่ในหันเลยลูก โอเคเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ดาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้าก็ยังอยู่ในช่วงกะเกียมอุปกรณ์การเรียนพี่น้อง